เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ได้เลย สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเรารออินไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว กลับมาไลฟ์พร้อมกันนะครับ ไหน มีฟิลเตอร์ไหนบ้าง ฟิลเตอร์ที่ทำให้เรา อุ๊ยไม่ได้เลย ไหนนะไหนนะหาไม่เจอแล้วจ้ะ โอเคอันนี้ก็ดีเหมือนกันได้เห็นหน้าไม่ชัด หน้าป่วยมาก ไม่สบายดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วแต่เสียงยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่ ดีค่ะ วันนี้เราจะมายึด IG ของ GMMTV กันนะครับ แล้วก็
พี่อินเข้าน้ำเสร็จแล้วพี่อินเข้าน้ำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
มาแล้วมาจุ๊บให้หายคิดถึงสิ
ได้เลย เอ้ยอีก
มา นี่เริ่มยัง
แล้วค่ะ
เวอร์เอาดี ยังไม่2 ทุ่มเลย
มึงดูเลย <laughs> ดูเลย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เอาใหม่ขอใหม่ด้วย
เอาใหม่มึงไปเข้าใหม่
ขอเริ่มใหม่
มึงไปเข้ามาดีๆก่อน
ขอเริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่
ไปเข้ามาดี
ไลฟ์แล้วค่ะ
ขอเริ่มใหม่ค่ะ
มึงไปเข้ามาดีๆไป
ขอเริ่มใหม่ค่ะ
ไปเข้ามาแบบปกติเราทำไงเฮ้ย what's up ดีครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับพี่เอ้ยสบายดีครับพี่โอ้โหเดินตัวนะเลย
สบายดี มึงมาคนเดียวเลยกูไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย
เอ้ย
อิน
สวัสดีครับพี่ ไม่รู้ว่าเขายังไม่ได้บอก
จะไม่รู้ได้ไงก็บอกอยู่เมื่อกี้ว่าเดี๋ยวไปเข้ามึงไปเข้าห้องน้ำ
เข้าซีรีส์เข้าซีรีส์เลยซีรีส์จะมาแล้ว
ไม่เป็นไรยังไม่มีคนเข้ามาหรอก
ยังไม่มีคนเห็น
สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่เกรซนะฮะกับอินนะครับเราสองคนจะมาไลฟ์เพื่อชวนดูวันดี
ครับ ครับ
Good Day episode
two
2กันเย่ วันนี้ สองทุ่มครึ่ง
วันนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับมา
ถูกไหมพี่
ร่วมปั่นเทรนกันช่วยกันเล่นเทรนด้วยแฮชแท็กนะครับวันดีกูเดย์
ถูกต้อง ถูกต้อง
EP 2
แอร์ร้อนมากเลยอะ
ร้อนจริง
เราไม่สามารถปรับแอร์ได้เลยเหรอรีโมทแอร์มา
อันนี้คือเราเปิดแล้วนะเอาจริงๆ
แต่เขาบอกว่าหมอดูบอกว่าจะได้แฟนใส่เสื้อสีเขียวนะคะวันนี้
เอ้ย
เฮ้ ย
ที่เราใส่สีเขียวมาวันนี้เนี่ยมันมีแบบปัจจัยนะ
ไหนลองพูดมาสิ
สีเขียวเหนียวซับ
เฮ้ย
กะว่าจะเหนียวเทรนซะหน่อย
เฮ้ยคิดมาจากบ้านอันเนี้ย
ไม่เพิ่งคิดเมื่อกี้จริง
ทำมาฉี่อ่ะ
จริง เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากนะครับสองจริงๆเราเริ่มติดแท็กตอนนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยิงยาวไปเรื่อยๆเนาะ
ถูกต้อง
#1D Good Day EP 2ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างไหนลอง
บอกเลยว่าวันนี้สนุกมาก
recap เบาๆซิว่าเราจะได้พบได้เจอกับอะไรบ้างวันนี้สั้นๆมีไหม
ได้เจอกับยอยักษ์
ได้เจอกับย
อ่ะก็สั้นๆสั้นๆ
ไม่ต้องพูดอันเนี้ย สั้นเกิน จริงๆแล้ววันนี้เราได้เจอคุณย่าวันดีด้วยนะ
อ๋อมันก็
เห็นในตัวอย่างแล้ว
วันดีก็จะไปหาคุณย่าใช่ไหม
ใช่จะได้เห็นความสัมพันธ์อื่นๆของตัววันดีด้วย
แต่ผมมาเห็นปิดไปจากตอน EP 1อ่ะมันทิ้งท้ายไว้ว่าวันดีบอกว่าบอกกับยอยักษ์ว่าครั้งเดียวพอนะไม่ซ้ำ
เอาจริงตอนแรกผมคิดว่าเขาอ่ะจะเปิดหัวให้เราไปอย่างนั้น
เออ
อืม
และสักพักทีม
เออ
GMM ค่ะลงไปแล้วว่าต่อกันอีก
อุ๊ย
เอ้า
จริงใช่ไหมผมเห็นนะเมื่อกี้เหมือนลงใช่ไหม
ไม่รู้ไงคือเอาให้ดูคืนนี้ไงว่าคืนนี้ต่อหรือเปล่า
แต่ว่าจะจบหรือจะต่อเราอาจจะสับขาหลอกก็ได้
ถูกต้องครับ
ก็แซ่บขนาดนี้มันจะ
มันจะอย่างไรใช่ป่ะ
จบได้ยังไงได้ยังไงล่ะ
เอาจริงแล้ววันนี้สีเขียวเราไม่ได้นัดกันใส่ด้วยเนาะลงรถมาแล้วเราแบบเฮ้ย
เอ้ยพี่ใส่ตามผม
เป๊ะ จะไปรู้ได้ไงคะ
แต่ วันนี้พี่เกเขาอุตส่าห์ใส่แว่นมันเอาหน้ามาใกล้ๆดี
หนุ่มแว่นที่จริงใจหนุ่มแว่นที่จริงใจ
คือพี่เกไม่เขาบอกว่าอะไรว่าวันนี้เขาอยากมาลุกน่ารัก
เออ
คุณไม่ต้องบอกเขาทุกเรื่อง เราแค่คุยกันแหละบางทีเราไม่ต้องบอกเขาก็ได้
บอกว่า เดี๋ยวผมจะมาลุกน่ารักย้อนวัยนิดนึงสู้กับรุ่นน้องนิดนึง
คุณนี่มันเป็นคนที่เฉลยทุกอย่างจริงๆเฉลยหมด spoil หมด
You look so greeny today.
เยอะเขาก็ we are so green นะจริงๆแล้วนะ
Greeny like a beanie หนุ่มแว่นที่จริงใจว่ะ ชอบหนุ่มแว่นก็อย่าลืมเชียร์หนุ่มแว่นอ่ะคืนนี้ด้วยนะครับ
เออ
ยังไงมีคำถามได้ไหมวันนี้
คุยกับโตฟุกโตฟุกเข้ามาแล้วในไลฟ์เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเหรอ อันนี้เราเอาเขาขึ้นได้เลยไหม
เอาขึ้นได้เลย
เรากดยังไงอะพี่
กดที่อันนี้มั้งโอ้โหคนขอมาเต็มเลยถ้าอยากกดผิดนะ
โอ้โหมันเยอะมากเลยพวกนะ
เยอะ รบกวนใครถ้าไม่ใช่โตฟุกคืออย่าเพิ่งส่งมาได้ไหมจ๊ะ หาไม่เจอหาชื่อโตฟุกไม่เจอ
หรือว่ากดใหม่ได้ป่ะเราแบบมันจะขึ้นในแชทป่ะ
หรือว่าเราลอง accept ใครก็ไม่รู้ขึ้นมา
นี่ไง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 
อ๋อนี่ไงเนี่ยเจอพี่โตแล้วเจอพี่โตแล้วพี่โตขึ้นมาผมให้พี่ขึ้น
สี่ไม่ใช่จริงใช่ป่ะ
โต MC ใครก็ไม่รู้
สวัสดี
โอ้โห ว่าจะเหมือนพระเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ แล้วฟุกไปไหนอ่ะ
ฟุกไม่รู้ว่าขอมายังอ่ะ
สวัสดี
ขอแล้วสิ
ทุกคนนะครับ สวัสดีพี่อินแล้วก็พี่เกดด้วยครับ
สวัสดีอีกรอบครับ
ผู้อาวุโส
ครับผม
คุณโตชวนไปตามคุณฟุกมาสิเข้ามายังอ่ะ
ได้เดี๋ยวเขาอยู่ในไลฟ์นี่แหละครับ หรือเปล่า
สวัสดีค่ะที่รักไป
สวัสดีทุกคนนะครับ
ชาว
อยู่ในไลฟ์เหรอ
ใช่
ไม่เห็นขอบอ๋อนี่ไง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 
มาแล้ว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 
จริงๆนะผมกลัวกดแบบแล้วมันเป็น FC นะก็เลยก็คุยกันไปเลยแล้วกันนะ
อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ อยู่ไหน เนี่ย
คะ ฟุกอยู่ร้านอาหารแต่ว่า
จากที่ว่ามันคือร้านลาบแห่งหนึ่ง
เอ้ย
อะไรนะ
มันคือร้านส้มตำ
ลาบที่ไหนพี่เอ็น
มันคือชะอำพี่อิน
โอเค
<laughs>
มันคือชะอำด้วยซ้ำอ่ะ
อ๋อ
ไปกับใครหรอฟุก
น่าเนาะฮะ
อืม
โอ้ดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ แนะนำหน่อยเร็ววันนี้ตัวละครยังไงบ้างจากเรื่องไหนบ้างครับ
มา
ผมโอเย ครับจากวันดีวิทยาครับผม
เปิดหน่อย สวัสดีครับผมเชอครับจากฮะไม่ใช่ผมฟุกเล่นเป็นเชอครับในเรื่องวันดีวิทยาครับ
เอ
น่ะ
เออ
อน่ารัก
แล้วยังไงแล้วยังไง
และยังไงวันนี้
แล้วอ่ะ แล้วเป็นยังไงต่อ
แล้ววันนี้เรายังไง
วันนี้เราจะมา
วันนี้ไงวันนี้เราจะมาชวนทุกคนดู EP 2กันไงเพราะว่ามันแซ่บมากๆถูกปะ
ใช
สุด่
แล้วก็แบบอยากจะชวนทุกคนมาปั่นแท็กเพราะว่าถ้าวันนี้ทะลุ200,000อ่ะเดี๋ยว
ๆเดี๋ยวยังไง
เต๋อกับฟุกอ่ะจะ เขาจะ
เต้นโชว์ เหรอ
เส้นชมมันน่าเบื่อป่ะ
อ่า โอเคโอเคโอเค
ทำไมเดีย
ทำแบบเอ้า
พูดแบบไม่มีสคริปต์เนี่ย
เอาให้ถึง100,000ก่อนเดี๋ยวมีอะไรให้เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่รู
อยากรู้เลย้
ว่าเป็นฝันที่เป็นฝันหรือเปล่า
ว่ามีอะไรให้
ใดๆฮะ
พูดถึง EP 2ดีกว่า ให้ spoil EP 2ด้วยสาม
โอเคเรามา spoil EP 2 3คำกันครับสำหรับวันนี้ สองทุ่มครึ่ง ที่จะได้ดูกัน GMM 25สำหรับคุณอะไรคุณเกรซมา3คำ
คุณชอบส่งอะไรมาอย่างนี้ให้ผมอีกแล้วนะ
3คำ
ที่คุณได้โจทย์อะไรมาคุณส่งให้ผมก่อนตลอดเดี๋ยวคุณพีชจะไม่ทันใช่ไหม
พี่ต่อมาพี่ต่อมา3คำ3คำ
โดนแน่ยักษ์
เออ
โดนแน่ยักษ์
โดนอะไรเนี่ย
เออ
ต้องรอดูว่า
โทษนะทำลูกตกหรือเปล่า
โดนอะไรครับ
เออ
อ่า
เอาเลือกฟิลเตอร์เสร็จก่อนเนาะเลือกฟิลเตอร์เสร็จก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เนาะ
แล้วคุณฟุกล่ะ อ๋อปิดไลฟ์
เดี๋ยวกลับมาใหม่
ขอฟุกมีขอฟุกมี
ก่อนนะครับให้ฟุกเลิกฟิลเตอร์ก่อน
เสียใจด้วยนะเคลลี่
ขอฟุกมี
อย่ามาขาวดำ อย่ามาขาวดำ
ฟุกมีปีสอง ฮ่า ฟุกมีสามคำน้ำเต้าหู้
เอ
เออ
อแล้วเต้าหู้
อ่า
เดี๋ยวไปดูมีนะมีเต้าหู้อยู่
แต่พี่อินไม่ได้กินไง
ยังไม่ได้
อ๋อ แต่พี่ยินไม่อยู่ไง
อินไม่ได้กิน
พี่ไม่รู้เปล่าเรื่องเนี้ยไม่รู้ใช่
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
ไม่รู้
พี่ไม่ได้รับทานด้วย
รับทาน อ่ะสามคำสำหรับคุณเกรซ
น้องมันม่วง
ว้า
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวคุณก็ไม่รู้เองแหละว่าน้องมันม่วงจากอะไร
ทำไมวะทำไมพูดอะไรมาจำไม่ได้สักอันเลยวะ น้องมันม่วงเหรอวันนี้เหรอ
แล้ว วันนี้น้องมันม่วงจริง น้องม่วงมาก
แปลก
ทำไม ไม่
หน้าม่วง
หน้าม่วงแบบอะไรม่วงหน้าม่วงตัวม่วงไง
อ๋อ
อ่า
ห้องคุณเป็นธีมสีม่วงก็เลยน้องมัน
วันนี้จะได้เห็นห้องผมเยอะ
เยอะมาก
เยอะมากนะ
อ่ะคุณอินล่ะสุดท้าย
ของผมแล้วครับ
ครับ
ถ่านไฟเก่า
อู้
คุณผมขอพูดก่อนเลยนะ
ถ่านไฟเก่ายังร้อน
ที่ผม
โอ้
ต่อ
เม้นบอกในไอจีว่าคุณลืมว่าผมเข้าโรงพยาบาลผมจะพิมพ์ต่อให้ผมลืมเพราะว่าผมจะบอกว่าผมเห็นทุกอย่างนะว่าคุณเล่นอะไรในแบบในแอป X ไว้บ้างตอนที่ผมนอน
อ่า
อยู่โรงพยาบาลวันหนึ่งอะวันแรกที่ผมเข้าไปนอน
ผม
ใช่ไห
ไม่ได้เล่นพี่เขามีใจผมเอง
ม
มึงให้เขานวดเลยค่ะ แย่มาก
ผมพักกองอยู่เฉยๆใช่ไหมครับอยู่ดีๆก็มีชายร่างใหญ่สูง190
เดินเข้ามานวดเหรอ
เดินเข้ามาเนื้อนวดผมให้ผมทำยังไงอ่ะพี่ให้ผม
คุณคะคุณจะปล่อยให้คนอื่นมานวด
แล้ว
ก็บอก
คุณแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
เขาก็
ก็ปฏิเสธ เขาไปดิว่าแบบไม่นวดครับผมมีคนนวดให้อยู่แล้ว
ผมพูดแล้วผมพูดว่าอย่าเลยครับพี่
ถ้าใครได้แคปอันนี้ไว้นะครับผ่านหน้าจอไว้รบกวนไปเปิดรูปนั้นมาใส่ด้วยนะว่าเขาแบบปฏิเสธแล้วจริงๆหน้าคนปฏิเสธเป็นแบบนั้นเนาะ
วิน่าเป็นไงวะ
อ่า
หน้าคุณมีความสุขมากค่ะคุณหนูมีความสุขที่สุด
พี่ไม่เข้าใจหรอก
ตั้งแต่เล่นมาคิวแรกถึงคิวเนี้ยหนูยังไม่มีความสุขเท่าที่เขาเดินมานวดเลยค่ะ
เพราะเขาดูแลหนูอย่างดีเขานวดให้หนูเขาทุกอย่าง
เออ
ที่ทำทุกอย่างเหมือนกัน
เออ
ของพี่อะกูต้องดูแลค่ะ
เออ
ดูแลอะไรครับพี่เข้าใกล้หนูหนูด่าแล้วค่ะหนูไล่แล้ว อย่าเบาหวาน
เออ
เปลี่ยนเรื่อง
เออเออเออ เออ
ของไม่หละดูละ
ให้ดูหน้าคน
น่าฟินมาก
ดูหน้าเขาดิเอามาเอาหลักฐานมาดูเลยแต่ทุกคนดูหลักฐานนะครับว่าพี่เขาอ่ะมีใจให้ผมจริง
นะครับก็ฟิน
เออเออเออ
ๆอ่ะผมไม่ขายละครผมไม่ขายซีรีส์แล้วผมขอแถลงข่าวตรงนี้ขอเคลียร์ครับนิดนึง
ไม่ ไม่ ไม่มือ ข้างบังคับเขาอยู่หรือเปล่าพี่อิน
รูปหลุดของเราสองคนที่ออกมาเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นมือของเขาแล้วก็รอยยิ้มของเขาอ่ะจะเห็นว่าพี่เขามีใจให้ผม
ไหน ไหนไหนพี่เกดลองนวดให้พี่อินบ้าง อยากรู้ว่าน่าจะเป็นแบบนี้ไหม
รู้แล้วสายตาเมื่อกี้
เออ อ่า
หรือ
กำลังจะเคิร์มไงกำลังจะเคิร์มไง
ไม่ หรือมันน้ำหนักมือมันไม่ได้หรือเปล่า
เหวี่ยงมาแล้ว
กำลังจะเคิร์มไง
และตัดภาพมาที่วันเดียวกัน
เขาเตรียมมาแล้วนะเขาเตรียมมาแล้วให้เป็นละครอ่ะ ผมนอนซมอยู่
เออ
ไม่แต่มันถ่ายแล้ว
บทป่วยมันหายบทป่วยมันหมดอายุไปแล้วพี่
อันนี้ถ่ายแล้ว หมดอายุสิคะหมอฉีดยาให้เข็มเบลเลอร์เลย แล้วค่ะ
ว้าย
ทำไมคุณจะทำเสียงให้มันดูล่อแหลมได้ไหมคะ
ฟุกกับเป็นไรเป็นไร
เข็มฉีดยา
ฟุกหน้าขาวขึ้นนะจะเอานะ เป็นวิตามินที่ชะอำเหรอ
ใช่ฮะ
อีก15 นาทีอีก15 นาทีซีรีส์มาทุกคนอย่าดูอย่างเดียวเปิด2จอเข้าไปปั่นแท็กเดียวนี้
จริง
อ่า
นะ
เดี๋ยวนี้
ใครไม่ปั่นแท็กไม่ต้องดู
เออ
จริงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถดูวัน
อย่าโวยวายแล้วเดินหนี
ไม่ได้เดินหนี
ดีได้นะครับ
จะปั่นแท็กด้วยไง
เพราะว่าผมอยู่ชะอำผมยังดูวันดีได้เลย
เออ
อ่ะสองคนพูดบ้างพี่เมื่อกี้ยังเถียงกันไม่หยุดเลย
ฮะ
ฮัลโหล
อย่าช็อต
ได้ยินไหม
ไม่ค่ะแต่เขาถามว่า
ก็บอกว่า
EP นี้พี่เยะจะดุจริงใช่ไหม
ฟุก
เออ
เฮ้ยแบบเยะดุเหรอหรือว่าอะไร เยะดุจริงๆ
อ่านิสัยที่ดุ
หมายถึง
พี่เกสคือ
ว่า
ตอนนี้ไม่สามารถโยงไปเรื่องดีได้เลยสักอย่าง
<laughs> ไม่สามารถคิดดีได้เลย
โอเยะ
<laughs> ไม่ใช่
โอเยะโอเยะดุใช่ไหม
เออเติมโอเติมโอเข้ามาในเยะหน่อยไม่งั้นมันจะแบบ
เออ
เยะดุเหรอ
โอเยะ
โอเยดุหรอ
อย่างงี้
โอเยะดุจริงๆใช่ไหม
เออ ดุหรือ ถ้าดุหรือไม่ดุนี่ต้องถาม ฟุกนะครับ
เดี๋ยว
ถือ ผมว่าก็ไม่ดุนะครับถือว่าแบบเป็นเขาเรียกอะไรอารมณ์มาตรฐานมากๆเลย stable
ครับ เป็น stable ดุแบบ stable
คุยเอง
ใช่ เนี่ยเขาเมื่อกี้มัวแต่สวีทกันไงก็เลยไม่ได้ฟัง
คุณจะปล่อยเบอร์ไม่ได้นะครับ
คุณ
อ๋อจริง
ไม่ตอนนี้ผมไลฟ์
เรื่องอะไร
จริง
กันสองเหมือนไลฟ์กันอยู่สองคนนะเนาะ
stable stable ไปเรื่อย
จริงเนาะ
เออเหมือนเราไลฟ์กันสองคนเนาะฟุกเนาะ
จริงครับ
ใช่ไม่เขา
เออ
อยู่สองคน
เอาเหรอ
เขาไลฟ์อยู่สอง ใช่
โอ้ย inter fan อยู่บ้านเลย
รอ แล้วรอแล้ว
เสียงเยอะมาก
เฮ้ย
ฮัลโหล
พี่เกตไป วันนี้ ทำไมถึงใส่แว่นนะพี่เกตเพราะว่าอะไรอยากทราบ
อะไรอ่ะ
มึงอันนี้มึงไม่รู้จริงใช่กูจะเล่าให้ฟัง
ไม่อยากทราบไง อ้าวยังไง
เขาว่า พี่มาบอกกูว่าวันนี้พี่ขอมาลุกแบบน่ารักน่ารักนะ
เอ้ย
แล้วน่ารักไหมครับ
ย้อน วัย คือตอนแรกก็ว่าน่ารักดีแต่พอเจอน้องโฟนเราก็โตไปน้องโฟนน่ารักกว่าเยอะเลย
อันนั้นเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเราไม่ได้ที่จะสู้เขาเราแค่อยากเด็กลง
ไม่พี่เก ตเขาอาจจะแบบว่าหึงเราตอนที่แบบ ไอ้ลุกในหมอไงมาสู้กับ
อ่า
ไอ้หมอเต๋ออะแบบว่าเอ้ยใส่แว่นอาจจะเป็นดูหมอเป็นหมอได้อะไรอย่างงี้ไง
เฮ้ยดูเป็นหมอจริงอ่ะ
ดีแหละ
โอ้ว
จริง
เอาละ
้าวจริงด้วย
หมอดู เอาจริงที่เห็นมากกว่านั้นเยอะนะอะไรที่มันบั่นทอนจิตใจกับเราอะนะ
อะไร
อ๋อโอเค
อะไร
เยอะค่ะวันที่ก่อนที่พี่จะเข้าโรงพยาบาลไปอะ
เวอร์ โทษนะนี่มาทำอะไรปรึกษาบำบัดแพทย์เหรอ
เศร้าพบต้องพบจิตแพทย์ปากเก่าอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย ผมก็ เอางี้ในบรรดาสาวคนนี้มีใครโทรหาพี่ตอนเข้าโรงพยาบาลมั้ย
ไม่มี เราก็ไม่ได้โทรค่ะออกมาแล้ว
ผมไลน์ไปหาพี่หรือเปล่า
พี่กำลังจะนอนแล้วตอนนั้นอ่ะเพราะอีกวันหนึ่งเราถ่ายงานด้วยกัน
แล้วผมได้ไลน์ไปหาพี่หรือเปล่า
ไลน์
ว่าอยู่ไหนครับเข้าโรงพยาบาลแล้วหรือยังหายไป
ไม่มีเลย
อืม
นะครับได้ไลน์หรือเปล่า
ไลน์มา
เออ
จะบอกว่าหนักจริงไหม ถามว่าหนักจริงไหมหนักแค่ไหน อันนี้ก็เป็นห่วงแหละหรือว่า
ไม่
ถามเช็คว่าเหมือนแบบว่ากูหลอกเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่
ว่าแบบไม่อยากถ่ายงานอ่ะก็เลยไปนอนโรงพยาบาลเล่นๆเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่คือ จริงๆต้องการจะถามว่า หนักไหม อะไรอย่างเงี้ย
แต่รีบพิมพ์มาเนาะรีบพิมพ์มาหน่อย
หนักจริงไหม
หนักจริงไหมหนักจริงไหม
<laughs>
หนัก เศร้าเหมือนกันนะ
เอานะ
แต่เราผ่านไปแล้วเราหายแล้วนะครับแต่แค่เหลือเสียงเท่านั้นเองที่คุณปากคุณหมอแต่
แล้วตอนนี้พี่เกตหายดีแล้วใช่ไหมครับ พี่เกตหายดีหรือยังครับ
อะไรนะครับ อาการอื่นดีขึ้นแล้วครับแต่เสียง
อ่าก็ยังไม่
ยังไม่ค่อยกลับมาเต็มร้อยเท่าไหร่
อ่า
เต็มร้อย
yes yes นะครับ
มีคนบอกว่าอยากให้ทำ morning call ให้หน่อยเอาไว้ใช้เป็นเสียงปลุก
คุณอิน morning call สิ
ยังไงครับวันนี้คอ
ก็คือพูดอะไรไปก็ได้เดี๋ยวเขาอัดเสียงอินอ่ะแล้วไปตั้งเป็นเสียงปลุกเขา
ยังไง เดี๋ยว คิดว่าจริงอ่ะ
ตื่น อะไรอย่างนี้
เออเป็นฉบับค่ะ
ไม่พี่ อินต้องเอาแบบว่านี่ดิ
ครับ
พี่อินเอาแบบเคลิ้มเคลิมอ่ะเอาแบบเหมือนที่พี่เกเขาชอบพูดอ่ะแบบว่า รับสายหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว้าย
แบบรับสายด้วยค่ะ
แล้วแบบตื่นคนดีคนดีตื่นแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยแบบตื่นหน่อยนะคะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เออเออเออแบบนั้น
มีคนเป็น exclusive เลยนะวันนี้คนที่ได้ไปอ่ะ
เข้าใจ พี่เล่นได้
ปกติอินไม่พูดน่ารักอย่างนี้ไปนะครับ
อันนี้คือบทที่พี่เกดเขาพยายามจะชอบสร้าง taste ที่สร้าง
อ่า
อ่าอ่า
taste ของพี่เกดในจอที่สร้าง
อ่า
ตื่นได้แล้วนะคะ
เอ้ย
คนดี
เสียงพี่ดูปลอมขนาดนั้นเลย
จริง รีบตื่นนะคะเดี๋ยวไปทำงานสายนะคะ
แล้วล่างที่เป็น
เออ
มึงไม่มีเสียงมาปลุกกูด้วยซ้ำไม่เป็นอ่ะ ใช่ป่ะฟุก
อันนี้คืองอนใช่ไหม
พี่ขอ morning call จากฟุกหน่อยแต่ขอเป็นการร้องเพลงครับ
อ่ะ
เออ
ยังไงฮะ
morning call ด้วยเป็นท่วงทำนอง
อ่า
วันนี้ขอได้เป็นช่วงทำนองเหรอ อันมันมีเพลงหนึ่งที่แบบว่าได้ยินแล้วตื่นเลยอ่ะ
เออ
Baby เดี๋ยวจัดให้เลยนะ baby รับรองเธอจะไม่มีอะไรเลยจะไม่ทำให้เธอต้องเจ็บ
รู้เลยว่ามึงร้องไม่ได้
Baby รับรองว่าเธอต้องร้องขอชีวิตมา
จริง
เออ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เจ้าของเพลงร้องเพลงค่
ร้องอีกที
ร้อง
ะ
ขอ morning call แบบเสียงสดหน่อยครับพี่
เออ
แล้วเสียงไม่มา Baby เดี๋ยวจะให้เลยนะ baby รับรองจะไม่ต้องกลัวว่าไม่เด็ดจะไม่ทำให้เธอต้องเจ็บ Baby ฉันรับประกันเลย baby ได้ลองแล้วเธอต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟนวิทมีได้ไหม
เอาไว้เธอที่สร้าง
อ่า
ต้องขออภัยต้องร้องอีก octave หนึ่งนะครับเพราะว่าเสียงยังขึ้นเสียงสูงไม่ได้จริงๆนะครับ
ผมเข้าใจผมเข้าใจ
เฮ้ย
อะไรนะต่ออยากร้องด้วยเหรอ
อ้าว
ใช่
มันไม่ร้อง
พี่โตมา
ไม่ติดนะ
ร้องเอาจริงร้องยังไม่
baby อย่างเดียวก็ได้
ร้องไม่เป็น
แค่พูดว่า baby
Baby ละคือมือเอา baby มือเอา
baby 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 ครับคนดี
baby baby
ไปพูดดีๆ
อะไรนะ
พูดดีๆพี่โต baby ครับคนดีตื่นได้แล้วครับอย่างนี้พูดดีๆเร็ว
เบ อะไรนะอีกทีนึง
โอ้ยพอด
ไม่หมายถึงว่าเดี๋ยวโตจะ
ไม่พอพูดแล้ว
ฮอตมาก
อัดไว้ไง อัดไว้แล้วก็แบบเอาเสียงฟุกไปเป็นที่ตั้งปลุกไงแทนคนอื่น
ฮะ ไม่ต้องคื
เอาไม่ต้องเหรอโอเคโอเค
อโทรก็ได้ไม่ต้องไปเอาไปต้องไปตั้งก็แค่บอก
เลิกตีกันก่อน
ใช่ไหมพี่เกดอย่ายิ้มอย่างนั้น
baby ครับตื่นได้แล้วนะครับ
ฮะ เออ ได้แล้ว
อย่างนี้เหรอ โอเค
อย่างนี้อย่างนี้
เขาบอกว่าได้ยิน morning call ของคนเราขอหลับต่อดีกว่า
ไม่ดีมองที่คอของทุกคนแล้วเลือกว่ากลับไปใช้เสียงเดิม
ได้แต่จริงๆเสียงที่ตื่นคือจะเป็นเสียงกริ๊งอ่ะ
ไปใช้เสียงที่มันมีอยู่แล้วในคน
นาฬิกาปลุก
อีก 8นาทีอีก8นาทีทุกคนเปิดทีวีเปิดคอมเปิดทุกอย่างรอไว้เลยนะครับ GMM ช่อง25นะครับ
ครับ
วันดี EP 2นะอย่าลืมเข้าไปบันแท็กด้วยนะอ่ะ Q&A นิดนึงดีกว่า8นาทีเนาะ ไหนคำถามจากทางบ้านมีไหม
ไหนมีคำถามอะไรไหมจากทางบ้าน
บ้าน ส่วนใหญ่
บ้านใกล้เรือนเคียงมาก
เดี๋ยวจะมีคำถามเดี๋ยวจะมีแบบกิจกรรมหรือว่าคำถามจากทางบ้านเนี่ย
มีคำถามว่า พรุ่งนี้พี่อินไปไหนมาคะ
ฮะ
พรุ่งนี้
อันนี้ใช่เขาคำถามจากทางบ้านพรุ่งนี้พี่อินไปไหนมาคะ
ตอบไง
ไม่รู้ เป็นคำถามเป็นคำถามครับ
ฉันเก่งปะ เก่งมาก
จะหาก่อนมีอะไรอีก
ไปค่ะทำหน้าที่เนาะ
ทางไหนป้าข้าง บ้านครับมีใครเขาเมาส์อะไรกันบ้าง
ก็ต้องมาบอกว่าอยากให้ เจอินจ้องหน้ากัน10อ่ะใครหลุดก่อน
ปลาข้างบ้านใหม่มาก
มีจริง
มีจริง
มีหลักฐาน
ป้าข้างบ้านจะเอา moment อีกแล้ว
ใครหลบตาก่อนคนนั้นแพ้ทำยังไงก็ได้
เอามานี่
มึงว่าป้าข้างบ้านเป็นสาววาย
ไม่นะ แต่ว่าพี่ใส่แว่น
รู้ไม่ใช่สาว
อะไร
จะเริ่มยัง
บอกให้ป้าข้างบ้านบอกให้สบตากัน
อ่า มา
วาย เอาเริ่ม
นี่มันนิ่งดิ อย่างมันนิ่งนะ
พี่ครับข้างล่างมืออย่าหยิกเข่ากันครับ
พี่เขาทำไม่ได้หรอกฟุกเราก็รู้กันอยู่
เออเออก็จริงก็จริงก็ถูกก็ถูก
ก็จริง
ไหนฟุกกับโตลองจ้องหน้ากันสิ
มันอยู่ฝั่งไหน
ยังไงอ่ะยังไง
ก่อน
พี่หัน
อ่ะสามารถทำได้ปะ
ฝั่งนี้
สามารถทำได้ปะ
พี่หันฝั่งนี้พี่หันฝั่งนี้ เดี๋ยวผมหันฝั่งนี้เราต้อง
เฮ้ยคนละด้าน
เฮ้ยไม่ได้คนละด้านมึงหันหลังให้กันเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าว ก็ของผมมันเป็นฝั่งเนี้ย
โตโตหันฝั่งนั้นฟุกหันไปหันขวาหันขวาเออ
อ๋อเหรอ
อย่างนี้ถูกไหม
โอ้
เออ moment สุดๆเฮ้ยมึง
เออ
แล้วเรามองข้างล่างแล้วแบบเด็ก
หรอแล้วจออื่นเขาเห็นยังไงอ่ะ
จออื่น
จออื่นเขา
เห็นแบบเรา
เห็น
ไม่
ไม่
ก็เขาเห็นยังไงก่อนตอนเนี้ย
จอไม่เหมือนกันเหรอ
พี่โอแอบลงรูป spoil EP นี้มา
แล้วเหรอ
เฮ้ยพี่โยลองรู้ spoil อะไรอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะคู่เขาเหรอ
ไหนอ่ะขอดูด้วยดิ
ของลือของใครอ่ะ
เฮ้ย
มันติด rate เกินไป
แล้วดูทีมข้าง
เร็วอ้าว
นี่ใครอ่ะ
หยุดซูมเดี๋ยวนี้
แก
ใครซูม
เหมือนเป็นรูปเหมือนรูปแอบถ่ายเลยอ่ะ
นี่คือ
เฮ้ย
อยากถ่ายมาก
นี่
ฮะ
นี่คือเธอสองคน
คลิปหลุดหรือเปล่าเนี่ย
มันคือขาผม
ไม่ แล้วทำอะไรกันในเมื่อตรงนั้นไม่มีกล้องรับซะหน่อย
ไม่อันนั้นขาฟุกแต่ว่าอีกขาหนึ่งคือเท้าพี่เกต
อ้าว
ไม่แล้วกูจะไปเขี่ยเขาทำไมคุณ
แปลกแปลกแปลกแล้วที่ยินเรื่องเนี้ย
แปลก
ผมว่าแปลกๆแล้ว
โต
หรือว่าตอนอยู่ค่ายมวยมันมืดแล้ว สับสน
โตเกตว่ะฟุกเราออกเถอะ
เออใช่ไหมล่ะ งงกันไปใหญ่ละ
เดือน2 ครึ่งแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ไงอีก5 นาทีแล้วพี่
เฮ้ยใกล้ แล้วเนี่ย
อ่ะย้ำหน่อยย้ำหน่อยครับ วันนี้เรามีแฮชแท็กอะไร
ฝากแฮชแท็กนะครับผมวันดีกู๊ดเดย์
บอก ของขวัญแรงจูงใจด้วย ถ้าเกิดทะลุ200,000คุณจะให้อะไรแฟนคลับ
อืม ให้อะไรดีอ่ะฟุก
ฮะ นี่เขาปรึกษากันแล้ว
ปรึกษาแล้ว
เราต้องทำ
จริง
อะไรกันน่ะ
ให้อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
มีอะไรกัน
พี่แค่ชื่นชมความเก่งของตัวเอง
จริง พี่รักในความ เป็นน่ารักของน้องพี่
โอ้โห
อ่า
เอางี้ดีกว่า EP 2เนี่ย
วันนี้เป็นลาบูบูสีเขียวหรือเปล่า
คนดูต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอีก5 นาทีเดียว
โอเคครับ
ยาดมยาอมยาหมอง
อีก 5 นาทีนี้จิ๊กแต่ต้องเตรียมจริงนะ EP นี้นะครับ มันคุณจะต้องเตรียมหนึ่งเลยนะครับแพมเพิร์ส
ฮะ
ใช่
เพราะว่า
ยาพ่นคอยาพ่นคอ
มันฟินจัดจนไม่อยากจะไปเข้าห้องน้ำ
ใช
เออ
แล้ว
่
เออ
ไม่ต้องยาพ่นคอเพราะว่าเดี๋ยวจะกรี๊ดกันแบบเสียงหายกันแน่นอน
ถูกต้องแล้วก็
เออ
ใครที่มีเบอร์แฟนเก่าให้รีบลบทิ้งไป
ว้า
อ่า
ว
เพราะ EP นี้อาจจะให้คุณรู้สึกอยากกลับไปหาคนเก่าก็ได้
ไอหมอวันดีมันยังไม่ลบแน่
<laughs>
อะไรเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไปอยาก
ๆมีอะไรแพมเพิร์สยาพ่นคอ อะไรอีกอะ
เตรียมน้ำครับเตรียมน้ำ
เตรียม
ทำไม
น้ำทำไมเตรียมทำไม
เตรียมน้ำเพราะว่ามันแซ่บมากดูแล้วจะแบบเผ็ดอ่ะ คอแห้งระดับ10อะไรเงี้ย
เออ
ก็มีอะไรอีก
อ่ะพี่โตอ่ะพี่โตอ่ะควรเตรียมอะไรบ้าง
เตรียมรีโมท
อ่า
ถูก
ทำไมอ่ะ
เปิดทีวี
ก็ถูกก็เปิดทีวี
ว่าทีวีไง ตอนเนี้ย
ช็อต feel ตลอด
มันจะ3 นาทีอีก3 นาทีเอง
เออถ้างั้นคุณต้องเตรียมที่ชาร์จแบตมือถือด้วยเพราะคุณต้องปั่นเทรนด์มือถือแบบ
เออ
ทำ
ถูกต้อง นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ อยากมีกระดิ่งอ่ะต้องไปเตรียมกระดิ่งมาด้วยจะได้กด
กูมี
กูมีอยากให้กดเมื่อไหร่บอกเดี๋ยวอินกดให้
งั้นผมทำอย่างนี้แล้วพี่กด
เฮ้ยเสียงมันจะดังตรงไหนแล้ว
หูแตกนะคะตอนนี้
หูแตก
ถึงใจอ่ะ
2 นาทีแล้วเฮ้ยตื่นเต้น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 
อันนี้เขาบอกว่าความสัมพันธ์เกตอินเหมือนนิ้วกับรูปลั๊กไฟเพราะว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจเธอสักอย่าง
เพราะว่า
โดนเขาตลอดไง
จิ้มไปก็ช็อต
จิ้มไปก็ช็อตจิ้มไปก็ช็อต
ไปถึง อินเป็นนิวใช่ไหมครับพี่
รอให้คิดใหม่
ช็อตกัน
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รูปลั๊กไฟ
อะไร
เดี๋ยวจิ้มเล่นอยู่นี้
แปลกๆนะคะรูปลั๊กไฟ
รูปลั๊กไฟมัน
ดูไฟมันเด้งเด้งเนาะมันเด้งเด้ง
เออรูปลั๊กไฟมันเด้งๆค่ะรูนี้มาสู้มือนะคะ รูปลั๊กไฟ
ระวังไฟมันดูดนะครับ
อุ้ยแก
อยากโดนไฟดูดครับ
เอ้ย
พี่โดนทุกวันเลย พี่แบบไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
อ่ะใดๆนะฮะ
ยังไงยังไง
ก็ ขอเดี๋ยวเข้าสู่ช่วง tie-in นะครับก็สามารถมาถ่ายรูปตู้สติกเกอร์กันได้นะครับใต้ตึก GMM นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ ได้โม้แต่ให้ดูว่าโอ้โหแบบกล้องและแสงคือแบบ
สุด
เออ
คือรู้นะว่าพวกเราหน้าดีอยู่แล้วอะแต่ว่ามันดีขึ้นไปอีกอะเข้าใจใช่ปะ
ยอด
จริง
นอกจากฟิลเตอร์ที่เขามีให้เลือกแล้วกล้องยังนวลและฟรุ้งฟริ้งมาก
มันไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ด้วยซ้ำอ่ะ
เออ
เนียนกริบไปเลยนะครับ
หิวว่าข้าวมาอย่าง เราสั่งอะไรไปหรอ
เฮ้ย
เขาทำงานอยู่นี่ไง
หิวอ่ะพี่
หิวมาก
ผมมียำวุ้นเส้นนะกินเปล่า
มาส่งมาส่งเนาะ
พี่โลความอ้วนอยู่วันจันทร์น่าจะต้องถอดเสื้อนั่นเลย
แต่ว่าอัน
จริงเหรอ
นี้มันอร่อยมากเลยนะพี่
อีกแล้วเหรอเราเจอที่คอนโดใช่ไหม
ฉันเขียนบทเพิ่มครับรีบสักเรื่องของเวลา
ทุกคนได้รู้แล้วนะคะว่าใครคือหนึ่งในผู้บริหาร ใครคือหนึ่งในทีมงานของวันดีวิทยา
ไม่อยากจะบอกเลยนะว่า EP 10ว่ะ EP 10หรือ11อ่ะโคตรแซ่บ
เออ
เพราะว่าเราเขียน <laughs> เราเติมเข้าไป
เรายัง อัปเดตกันหน่อยเรายังถ่ายกันไม่จบตอนนี้ถึงคิวเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ ถูกต้อง ตอนนี้นะครับเราอยู่คิวที่เท่าไหร่
ตอนนี้
24 25มั้งประมาณ
25
25ใช่ไหม
ใช่เรายังถ่ายกันไม่จบแต่ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับเป็นช่วงท้ายๆแล้ว
น่าจะใช่ 25 ใกล้แล้ว
และด้วยที่สำคัญเลยบทมันมีการปรับแก้ตลอดเวลาเพราะว่าเราก็จะดู feedback แล้วก็ดูการพัฒนาของตัวละครนะ
ใช่
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสนุกแน่นอน
ครับ ถูก
แล้วก็อยากดูอะไรอยากเห็นอะไรจริงๆเอาพูดตรงเลยนะไม่เวอร์นะคอมเมนต์มาได้เนอะคุณโยผู้เขียนบทของเราเนี่ยเขาแบบ
เขาตามอ่านตลอดแฮชแท็ก feedback อะไรพิมพ์มานะครับ
สามารถแบบ ปรับได้ตลอดเวลา
ถูกถูกถูก
ก็สามารถพิมพ์มาได้ว่าแบบชอบแนวทางประมาณไหนเดี๋ยวเราลองดูว่ามันเหมาะสมกับการปรับแก้กันหรือเปล่านะครับ
ครึ่งแล้ว ครึ่งแล้ว
ค่ะ
ครึ่งแล้วเหรอ
สองทุ่มครึ่งแล้วสองทุ่มครึ่งแล้ว
ได้
ไปดูแล้วไปดูแล้ว
ไปแล้
ไปไปไปทุกคน
ว
ไปนั่งรอดูกันดีกว่านะครับกับวันดีวิทยาวันดีกูเดย์ที่2
ฝากติดแฮชแท็กแล้วปั่นกันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
มีพี่เขาฝากบอกมาเนอะว่าจะขึ้นเทรนด์ง่ายๆอ่ะก็คือให้ลงข้อความเยอะๆแล้วก็ให้แบบว่าเขียนเยอะๆเยอะๆใช้รูปบ้างก็ได้นะครับแฮชแท็กวันดี Good Day EP 2อันเดียว่นะจ๊ะปั่นกันยาวๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเขาไปอ่านกันนะจ๊ะ
ใช ครับ
เจอกันทุกคน
อ่าน ทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ
ขอไปดูวันดีกันครับ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอยากดูอยากดูอยากดูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ต้องไงอ่ะ end เลยเหรอ end now